สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ ก็เจอกันนะครับกับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับ แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แนวทางของเราลาวสตาร์เนาะวันก่อนมา ปังๆเนาะเมื่อวานนี้หลุดนะครับพี่ๆผมให้ สาม กับ เจ็ด ผลที่ออก หก หนึ่ง สี่ ห้า ศูนย์ นะครับพี่ๆหลุดไปเนาะไม่มานะครับ ส่วนลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับให้ สี่ กับ ศูนย์ ผลที่ออก หก สอง สาม กับ ศูนย์ ศูนย์ ใครรูดที่ ศูนย์ เข้าไปที่ ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ส่วนท่านใดติดตามอีกแนวทางที่ผมแนะนำนะครับ ว่าท่านใดชื่นชอบ แนวทางในลาวสตาร์ วี ไอ พี เนาะสายวิ่งสายรูดนะครับ ก็ให้ดูผลลาวสตาร์สองตัวบนล่างนะครับ เนาะแล้วเลือกตัวเด่นตัวใดตัวใดตัวหนึ่งมาวิ่งรูดรอบนี้ ท่านใดเลือกศูนย์นะครับพี่ๆมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ส่วนในแนวทางในวัน ในวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม ในวันที่ ยี่สิบเก้า ผมให้ไปที่เลข สาม กับเลข เก้า นะครับ สายรูด ให้ไปที่เลข เก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามตัวให้ไปที่ สามเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง สามสี่ นะครับ ท่านใดชื่นชอบเนาะแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วน ในรอบ วี ไอ พี นะครับพี่ๆผมให้ไปที่เลข สอง กับเลข แปด สายรูด ให้ไปที่เลข แปด นะครับ แปดศูนย์ แปดสาม แปดหก สองศูนย์ สองหก สองแปด สามตัวนะครับพี่ๆ สอง แปด สาม อืมนะครับพี่ๆผมจะขีดแค่สองตัวไปขีดแค่สามตัวเลยนะครับ ก็นะครับผมเนาะไม่เป็นไรนะครับก็ต้องขอโทษด้วยเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับท่านใดชื่นชอบเนาะแนวทางในลาวสตาร์หรือว่า วี ไอ พี วันนี้ก็ขอให้ ปังๆเด้งๆนะครับกับแนวทางที่แอดวางให้นะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ